คำเตือน กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว และมาตรฐานเงินได้คงเหลือให้เพียงพอต่อการดำรงชีพ สองประโยคนี้สำคัญกับชีวิตทุกคนอย่างไร อี พี นี้มีคำตอบ Krungsri The COACH คิดไม่ออก เดี๋ยวตอบให้
ครับ
วันนี้อยู่กับโค้ชโน้ตแล้วนะฮะสวัสดีนะครับโค้ชโน้ตครับ
ครับ สวัสดีครับ
สองประโยคนี้อยากให้ได้แชร์ถึงความสำคัญครับ
โอ้ตอนนี้มาเป็นกระแสไม่ใช่กระแสฮิตนะเป็นกระแสสงสัย
อืม
ตอนนี้สงสัยกันมากเลยนะครับ
ครับ
มาที่กระแสแรกก่อนเลย กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว
ครับ
อันนี้ครับก็จะเป็นนโยบายจากทางธนาคารแห่งประเทศไทย หรือธปท.แบงก์ชาตินั่นเอง
อืม
ผู้ทำแบงก์ชาติเนี่ยเขาขอความร่วมมือกับทางแบงก์ต่างๆสถาบันการเงินเนี่ยให้ช่วยย้ำเตือนแจ้งเตือนผู้ใช้บริการลูกค้าเนี่ยทุกสื่อเลยนะ
อืมอืม ครับ ครับ
นะครับทุกสื่อเลยออนไลน์ออฟไลน์หมดเลย
อือฮึ
นะครับเพื่อให้ลูกค้าฉุกคิด
อือฮึ
นะครับว่าเออฉันจะกู้แล้วไหวไหม
อืม ชำระคืนได้ไหม
อ่าแล้วแล้วจะชำระไหวไหมนะครับแล้วก็ไม่สร้างภาระให้กับตัวเราเองนะครับแล้วก็คนในครอบครัว
ครับ ครับ อืม โอเค
นี่แหละครับ
มาเป็นนโยบายจากแบงก์ชาติเลย
ใช่ครับ
ครับ ประโยคฮิตที่สองครับ
ฮิตที่สองเลยก็ต่อสืบเนื่องมาจากฮิตแรกนะครับผมก็เป็นเรื่องของเงินที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันเพียงพอไหมใช้กินใช้จ่ายเพียงพอหรือเปล่านะครับบางคนเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่ากระแสล่อตาล่อใจมันเยอะอยากจะซื้อนู่นซื้อนี่ใช่ไหมฮะ
อืม อืม อืม
นะครับทีนี้เราพอจะเป็นหนี้แล้วเนี่ยทางแบงก์เองอ่ะเขาก็จะมีเป็นตัวช่วยจะควบคุมไม่ให้มีหนี้สินล้นพ้นตัว
ครับ
นะโดยทางแบงก์ชาติเนี่ยเขาได้มีการกำหนดมาตรฐานรายได้คงเหลือ
ครับ
นะครับไว้เป็นสามระดับด้วยกัน
อือฮ
นะครับระดับแรกนะครับผมก็คือต้องมีรายได้มากกว่า
ึ
สามหมื่น บาทขึ้นไป
อือฮึ
หักลบกบหนี้แล้วเนี่ยจะมีหนี้เก่าหนี้ใหม่เท่าไหร่ก็ตามแล้วแต่ สามหมื่น ตั้งลบด้วยหนี้ทั้งหมดต้องเหลืออย่างน้อยขั้นต่ำ ห้าพัน บาท
อันนี้กดออกมาเลยเป็นนโยบายออกมาเลยอ่าฮะ
ใช่ครับผมเป็นนโยบายของแบงก์ชาติมาเลย
ครับ
ส่วนกลุ่มที่สอง
ครับ
รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น ลบกบหนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยต้องเหลือมีกินเหลือใช้เนี่ยอย่างน้อย สามพัน บาท
อย่างละ สามพัน บาทโอเค
อืม กลุ่มสุดท้ายฮะกลุ่มที่มีรายได้น้อยกว่า
ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับ
ลบกบหนี้เรียบร้อยแล้วต้องมีเงินเหลือกินเหลือใช้เนี่ยอย่างน้อย สองพัน บาท
อือฮึ
นี่เป็นขั้นแบบนี้เลย
อ่าฮะ รายได้ขั้นต่ำตัวนี้มันถูกคำนวณมาโดยแบงก์ชาติถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
มัน มันเพียงพอใช่ไหมครับ แบงก์ชาติมีการคำนวณอะไรยังไง
แบงก์ชาติเนี่ยเขาคำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะครับจากค่าเฉลี่ยของค่าใช้จ่ายคนไทยทั้งประเทศ
อื
ซึ่งมันเพียงพออยู่แล้วครับซึ่งซึ่งบางคนเนี่ยจริงๆอาจจะมีรายได้เสริมนะยุคนี้คือแบบคนเราเนี่ยทำงานหลากหลายทาง
ม ครับ มากกว่าหนึ่งแหล่งเนาะ
ซึ่งบางทีเนี่ยเออลูกค้าบางบางบางคนอาจจะไม่ได้มาดีแคลร์รายได้เพิ่มเข้ามานะครับผมซึ่งจริงแล้วอ่ะเขาว่าเพียงพออยู่แล้วในการใช้ในชีวิตประจำวัน
อืม โอเค ครับ
นะครับผมเอาอย่างนี้ดีกว่าครับแบมผมยกตัวอย่างเงินเดือนห้าหมื่น
อ่ะ สมมติเงินเดือนห้าหมื่น
เงินเดือนห้าหมื่นนะค่าใช้จ่ายส่วนตัวสักครึ่งหนึ่งสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า เหลือสองหมื่นห้า
ผ่อนรถอีกสักคันหนึ่ง หมื่นหนึ่ง
อ่าเหลือหมื่นห้าครับ
จ่ายบัตรเครดิตสักห้าพัน
อืมเหลือหนึ่งหมื่นหมื่นนึงอ้าวก็ยังผ่อนได้อีกไหมฮะเหลืออีกหนึ่งหมื่น
ยังจะผ่อนอีกเหรอ
อ่ะ <laughs> ก็มันยังเหลืออีกหนึ่งหมื่น
ไม่ได้
อืม
คิดแบบนี้ไม่ได้เลยหลายคนเลยที่คิดแบบนี้คิดว่าตัวฉันเงินเดือน
ครับ
ห้าหมื่น จริงๆแล้วอ่ะมนุษย์เงินเดือนอย่างพวกเราเนี่ยก่อนที่จะรับสุทธิเนี่ยมันจะมีการหักก่อนหักค่าภาษีนะครับหักค่าประกันสังคมหักกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
อืม อืม
นะครับเมื่อกี้นี้ ห้าหมื่น
อืม
หักพวกนี้หมื่นหนึ่งคือ สี่หมื่น ใช่ไหม
เออใช่
จริงๆต้องเอา สี่หมื่น ตัวตั้งอยากจะให้คำนวณที่ สี่หมื่น เป็นต้นทุนหรือเป็นตัวตั้ง
อ่าไม่ได้คำนวณที่ห้าหมื่น
ใช่ครับ
มันจะไปคิดว่าโอ้เราเราได้ห้าหมื่นแต่จริงๆแล้ว
อ่า
ห้าหมื่นนี้อาจจะเป็นภาพลวงตา
ใช่ครับ
มันจะต้องหักนู่นนี่นั่นก่อนนะภาษีต่างๆนะฮะอืม
ใช่ ใช่ครับถ้าเกิดเราเผลอคิดแบบที่แบมคิดแบบเมื่อกี้เนี้ยจบเลย
อืม
หนี้ท่วมเลย
อืม
นะครับตรงนี้แหละคือส่วนใหญ่อยากจะให้คิดตรงนี้ว่าเงินรับสุทธิเราเหลือเท่าไหร่จริงๆใช้เป็นตัวตั้งในการคำนวณที่อยากจะเอ่อผ่อนเพิ่มหนี้ในอีกในอนาคต
อืม ครับ
นะครับถ้าเกิดเราคำนวณตรงจุดนี้ได้เนี่ยเราจะรู้ว่าเอ้ยเราพอหรือยังเราไหวไหมนะครับเราจะกู้ได้อีกไหมนะครับ
อืม เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากนะครับงั้นเวลาทุกคนคิดคำนวณนะคิดจากรายได้สุทธิรวบรวมมาให้ครบนะภาระหนี้ต่างๆจากแต่ละส่วนแต่ละแหล่งรวมกันมามันจะได้เห็นภาพชัดเจน
ครับ อืม ของเรานะครับกรุงศรีก็มีบริการ Balance Transfer นะครับโอนถ่ายหนี้รวมหลายๆก้อนเนี่ยมารวมไว้ที่เราที่เดียวเพื่อที่จะลดภาระนะผ่อนได้ง่ายๆผ่อนได้ชิวๆอันนี้แบบไม่มีหลักประกัน
อืม
หรือคนไหนนะมีหลักประกันนะมีบ้านเป็นของตัวเองนะครับเราเรียกว่าเป็น Home for Cash Clean หนี้ก็คือเอาหนี้ทั้งหมดที่เรามีหลากหลายทางนี่แหละมารวมเป็นก้อนก้อนเดียวดอกเบี้ยถูกด้วย
อืม
นะครับผ่อนน้อยด้วยผ่อนสบายๆเราจะได้ไม่ต้องเป็นเดอะแบกแบกหนี้แบบว่าโอ้โหแบกหนี้หลายทางแบกหนี้เยอะนะครับเราก็แค่รวมไว้ที่นี่ของเราจุดเดียวครับ
ครับเหนื่อย ก็มาปรึกษาที่
ธนาคาร Krungsri ได้ทุกสาขาทั่วประเทศเลยครับ
แน่นอนอยากฝากอะไรทิ้งท้ายไหมฮะกับทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ไหมครับ
ครับผม ได้ครับก็อยากจะฝากถึงท่านผู้ชมนะครับผมก็กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวบริหารจัดการภาระหนี้นะครับดูว่าเรามีรายได้สุทธิเท่าไหร่นะครับแล้วมาคำนวณดูนะครับบางอย่างเนี่ยเราอยากจะกู้เนี่ยดูแล้วว่ามันจำเป็นหรือเปล่า
ครับ
แล้วถ้าเกิดอยากจะกู้นั้นจะต้องไม่เป็นภาระตัวเราเองและคนในครอบครัว
ครับ ครับผม
นะครับผมแล้วก็สามารถเข้ามาปรึกษาเรื่องหนี้ได้เคลียร์หนี้ต่างๆได้ที่ธนาคาร Krungsri ทุกสาขาทั่วประเทศถ้าเกิดไม่สะดวกเข้ามาก็โทรไปที่เบอร์หนึ่งห้าเจ็ดสองได้เลยครับ
ครบถ้วนเลยครับวันนี้ขอบคุณโค้ชโน้ตมากคร
ครับผัม
บขอบคุณมากฮะใครที่รู้สึกว่าเฮ้ย อี พี นี้เป็นประโยชน์มากนะฮะฝากแชร์กันไปเยอะๆเลยครับแล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะกับ Krungsri The Coach คิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้ติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับของ Krungsri Simple ทั้ง Facebook และ YouTube วันนี้แบมกับโค้ชโน้ตไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ